เลย
อืม
คำว่าลูกอีช่างเก็บคืออะไร
คือการเก็บข้อมูล การเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นระบบด้วย
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีเอาไปกองกองกองไว้สุ่มๆไว้
อ่า
อ้าวอ้าวอ้าวแขกมาแล้ว เก็บที่นอนหรือยัง ไปไปเก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
นกค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะในรายการลูกอีช่างเก็บนั่นเองนะคะทำรายการมาสักระยะหนึ่งมีคำถามเข้ามาแล้วว่า ทำไมต้องทำอ่ะ และไม่อะต้องย้อนอย่างนี้ก่อนค่ะคือทรายคือเป็นอาชีพเราก็คือนักแสดงหรืออะไรใดๆเนาะนกเนี่ยเป็นนักวิจัยแล้วครั้งแรกที่มีคนบอกว่าอ๋อจะทำรายการที่มี
ค่ะ อืม
หัวใจหลักอยู่ที่เรื่องของงานวิจัยทุกคนจะแบบฮะ
ทำไมอ่ะทำยังไง
แล้วมันสนุกแล้วมันมีอะไรให้รู้เรื่องอ่ะ
น่าเบื่อหรือเปล่าอย่างนี้เนาะ
เราก็นั่งทำเอกสารกันไปเรื่อยๆไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นก็เลยอยากจะมาขยายสักนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืม
เรื่องของงานวิจัยที่มันน่าสนใจจนเราเอามาทำรายการลูกอีช่างเก็บเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงว่ากันตั้งแต่ชื่อรายการเลย
อืม
คำว่าลูกอีช่างเก็บคืออะไร
คือการเก็บข้อมูล การเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเป็นระบบด้วย
อืม
ไม่ใช่อยู่ดีเอาไปกองกองกองไว้สุ่มๆไว้
จดแล้วก็วาง
ใช่แต่คือเราต้องเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดให้เป็นระบบ
แล้วก็วาง
เพราะว่าอันนั้นก็คือเป็นหัวใจหลักของงานวิจัยเลย เพราะคุณต้องทำงานกับข้อมูล
นะเพราะว่าตัวโดยส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับนกมาแล้วบางทีเนาะก็เจอกันก็ถามช่วงนี้ทำไปตรงไหนอะไรอ่ะเพราะว่านกมีทั้งลงพื้นที่ใช่ไหมแล้วก็มีทั้งเป็นตัวแทนของในออฟฟิศแต่ไปลงพื้นที่แล้วเก็บเป็นข้อมูลมา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นอ่ะ เฮ้ย น่าสนใจมากจริงๆหัวข้อที่นกทำจะเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างอ่ะส่วนใหญ่เพราะเห็นว่ามีทั้งทำงานกับทาง UN
ค่ะ
ทั้งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความร่วมมือแบบว่าข้ามชาติอะระหว่างประเทศอะไรอย่างนี้มีอะไรที่เราน่าสนใจบ้างในสโคปงานของเราหัวข้อต่างๆ
ค่ะ อืม จริงๆนกมองว่าโอกาสที่นักวิจัยได้รับแล้วก็ไม่เหมือนกับอาชีพอื่นๆเนาะก็คือเราได้ไปดูส่วนที่สังคมบางทีไม่ได้มองเห็นบางทีเหมือนกับว่าไม่ได้ไปโฟกัสตรงจุดนั้นเราไม่รู้ว่าเอ้ย
อืม อืม อือหือ
เรายังมีแรงงานข้ามชาติอยู่นะ
อ่า
เราไม่รู้ว่าเอ้ยมันยังมีคนที่เป็นคนไร้บ้าน
อืม
เราไม่รู้ว่าเรามีคนที่เป็น sex workers นะแล้วก็ sex workers เนี่ยบางทีเราก็มองว่าอุ๊ยเหมือนกับว่าเป็นโสเภณีเนาะสวยๆสาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะอยู่ในอะไรนะแบบร้านอาบอบนวดหรืออะไรแบบเนี้ย
อ่า คนอีกชนชั้นหนึ่ง มีเป็นหลักเป็นแหล่งของเขา
ใช่แต่จริงๆไม่ใช่เขามีแบบคนเดินถนนทั่วไปมีบางคนที่เป็นแบบ sex worker แต่อายุแบบ70-80มีนะ
ยังทำงานอยู่
ใช่ใช่คือถ้าเราไม่ได้มีโอกาสทำวิจัยอ่ะเราไม่รู้เลย
โอ้
แล้วเราก็จะไม่สามารถเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้เพราะว่าอยู่ดีๆเราไปถามเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ข้อมูลนะ
เออ เออ เออดิฉันแบบอยู่ๆเดินอยู่ไปถามอย่างเงี้ยก็โดนตบกลับมาเหมือนกันนะใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ใช่คือบางทีเราต้องไปผ่านองค์กรแล้วก็คือเขาจะเชื่อใจคนที่อยู่ในองค์กรเหล่านี้
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็คนในองค์กรเนี่ยค่ะเขาก็จะแนะนำว่าเฮ้ยมีเรานะเดี๋ยวจะไปเก็บข้อมูลนะอะไรอย่างงี้
คุณคนนี้
เราก็ได้มีโอกาสคุยกับเขาได้มีโอกาสไปเจอคนรอบๆตัวเขาแบบเนี้ยค่ะได้ทราบปัญหาของเขาแบบเนี้ยซึ่งปกติแล้วมันไม่เจออะมันไม่มีโอกาสตรงนี้
อืม จริงแล้วมันก็เป็นกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มปัญหาที่ ปกติเราอาจจะเขาเรียกมองข้ามหรือว่าหลงลืมไปอะไรประมาณนี้เพราะว่าอย่างนกก็คือจะมีเรื่องของปัญหาเด็ก
อืม ใช่ ค่ะ
ที่อยู่ตามพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนลี้ภัยมาเป็นค่ายเป็นแคมป์อย่างเงี้ยซึ่งปกติอย่างทรายไปเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะ
เขาอยู่ๆจะเดินเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเออมันต้องเป็น
ใช่มันต้องผ่านกระบวนการ
แล้วข้อมูลพวกเนี้ยเข้าไปทำอะไรนกคือเราเห็นนกไม่เคยว่างเลยนะ ไม่ว่างอ่ะคือดิฉันยังมีว่างนะพักกองช่วงอ่ะ3 เดือน4 เดือนว่าไปอะไรเงี้ยนกคือไม่ว่างเลยจริงๆอ่ะมันเขาเอาไปทำอะไรกันอ่ะข้อมูลพวกเนี้ย
ข้อมูลเหล่านี้น่ะค่ะเขามีตั้งแต่เอาไปทำโครงการใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะความต้องการของคนกลุ่มเนี้ยเขามีความต้องการยังไงบ้างมีรายละเอียดยังไงบ้างเขาไปทำโครงการเพิ่ม
อ่า อ่า ค่ะ
บางทีเวลาเราไปเก็บข้อมูลเนี่ยก็คือเก็บข้อมูลเพื่อจะดูว่าโครงการที่เขาทำไปแล้วเนี่ยมันประสบผลสำเร็จไหม
อืม
มันยังมีจุดอ่อนอะไรอยู่ที่เขาควรที่จะต้องปรับปรุงบางทีเขาก็จะเอาไปเขียนเป็นรายงาน
อืม จุดที่ขาดหายอะไรไป
เป็นรายงานต่างๆเพื่อที่จะนำเสนอแหล่งทุนนำเสนอสู่สาธารณะในส่วนที่เขานำเสนอได้แบบเนี้ยน่ะค่ะอืม
อืม อืม ก็คือเรียกว่าก็มันก็ต้องมีทั้งในระดับองค์กรทั้งรัฐและเอกชนและไม่แสวงหาผลกำไรใช่ไหมที่ทุกอันก็ต้องใช้หมดคราวนี้พูดถึงตรงนี้คนก็ยังแบบโอเคค่ะงั้นเราได้รู้เรื่องราวที่หลากหลายมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าอีกเขาเรียกอะไรหมวกอีกใบหนึ่งของนกก็คือเป็นเจ้าของบริษัทด้วยเป็นเจ้าของกิจการด้วยแล้วก็แน่นอนว่ามีดิฉันอยู่ในรายการมันก็ต้องมีเรื่องของความบันเทิงมีอะไรขึ้นมาสักนิดหนึ่งซึ่งลูกอีช่างเก็บก็มีก็เล่าล่าสุดเราเมาส์กันเรื่องอะไรนะเจน
ค่ะ อืม
generation gap เพราะว่า บ่นกันเยอะนะ
ใช่
ใช่ไหมเจนในที่ทำงานอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอะไรอีกนะช่วงฮาโลวีน
ใช่ แล้วก็มีทำ
ช่วงฮาโลวีนเราก็มีนะคะแต่ว่าก็เป็นการพูดถึงในเรื่องของการโดนกดทับหลายคนไซเคยโดนสัมภาษณ์ด้วยในฐานะที่เล่นเป็นผีบ่อยมาก <laughs> คือเขาถามว่าทำไมผีผู้หญิงมันถึงเยอะกว่า
ผีผู้ชายใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะเออนกคิดว่าเพราะอะไร
คือเขาเหมือนกับเขาโดนสังคมหรือว่าโดนครอบครัวโดนสิ่งแวดล้อมรอบข้างอะค่ะ
กดทับ
กดทับเขาแล้วบางทีพอเวลาที่เหมือนกับเขาเสียชีวิตไปอาจจะด้วยการ
อ่า
ด้วยอัตวินิบากกรรมก็ดีเนี่ยหรือว่าเขาแบบเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุต่างๆอะไรแบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากกลับมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเขาเอง
อืมอืม ได้รับความกดดัน เออนะใช่เพราะว่ามีคนตั้งประเด็นแล้วก็ตอบอย่างเงี้ยคล้ายๆนกว่าด้วยสังคมด้วยรูปแบบด้วยความคาดหวังเนี่ยมันสร้างความ
อืม อืม
ความเครียดและความแค้น
ใช่
ให้กับผู้หญิงแต่ผู้ชายเนี่ยส่วนมากจะมาแนวแบบซอมบี้แนวติดเชื้อเพราะว่าออกไปซ่าออกไปกล้าไงก็จะไปติดเชื้ออะไรประหลาดๆกลับมาเป็นซอมบี้ไล่ฆ่าเราอะไรอย่างนี้เป็นความแตกต่างดังนั้นคือในรายการลูกอีช่างเก็บนะคะเราพูดคุยกันได้แบบ
อ่า อืม <laughs> ใช่ อ่า
หลากหลายเรื่องราวสารพัดรวมถึงมีแขกรับเชิญด้วยเพราะว่านอกเหนือจากงานวิจัยแล้วอะนกทำเรื่องทุน
ใช่ค่ะ
ทุนการไปเรียนด้วยเรามีแขกรับเชิญเราเรียนที่ไหนกันมาบ้างนะแต่ละอัน
มีคอสตาริกา
คอสตาริกา
อ่าอินโดนีเซีย
อินโด
มีที่ไหนค่ะอังกฤษอ่าใช่ค่ะ
มีอะไรอีกอะอังกฤษฝรั่งเศ สอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแล้วก็หลายคนน่ะรู้ว่าโลกนี้มันมีทุนให้ไปเรียนนี่แหละแต่อุ๊ยฉันอายุเกินอุ๊ยฉันไม่ได้จบอันนี้มาสายตรง
อืม อืม อืม
อุ๊ยแล้วมันจะต้องเอาอะไรไปยื่นบ้างอันนี้ก็คือว่าของที่
อืม
FN Educon
เราสามารถให้คำแนะนำได้เพราะว่าต้องบอกตรงๆว่านกเรียนมา หลายๆใบเนี่ยเนาะที่เรียนจบมาเนี่ย
อ่ะกี่ใบอ่ะ นับก่อนให้คิด
<laughs> ตอนเนี้ยก็คือจริงๆแล้วจบมาแล้ว3ใบปโท2ใบปตรี1ใบแล้วก็กำลังเรียนโทอยู่กำลังทำสารนิพนธ์อีกใบหนึ่งแล้วก็เพิ่งได้ตอบรับไปเรียนปเอก
หนึ่ง จะไป อ่ะ
อ่ะก็ถ้าเรียนจบทั้งหมดก็มี5ใบ
อันนี้ที่รู้อ่ะอันแรกอ่ะคือน้องไปเรียนที่ฮ่องกง
ใช่ ไปเรียนฮ่องกงแล้วก็
คือปริญญาตรี
ปริญญาโทปริญญาโทค่ะ
ปริญญาโท
ปริญญาโทใบที่2ใบแรกเรียนจบคอสตาริกา
อ่ะ อ่ะ
ใบที่3เรียนที่ประเทศไทยนี่แหละแล้วใบที่จะไปเรียนปเอกอ่ะไปเรียนแคนาดา
อ่ะ แคนาดา
อ่า
worldwide อยู่นะฮะ
ซึ่งทุกใบอ่ะเราได้ทุน
เห็นป่ะ
เราได้ทุนดังนั้นก็คือเราเลยรู้สึกว่าเอ้ยการได้ทุนน่ะการสมัครทุนน่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันมีโอกาสสำหรับทุกคนใช
คือมันมีขั้นตอนแหละแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบอุ๊ยเป็นไปไม่ได้
่ มันมีโอกาสสำหรับทุกคนจริงๆจนบางทีเรายังตั้งคำถามเลยว่าเอ้ยคนที่ได้ทุนแบบเดียวกับเราที่มาจากประเทศอื่นน่ะจริงๆนะบางทีตั้งคำถามมันได้ได้ยังไงวะโปรไฟล์มันถึงเหรอ
มันอย่าไปฝันเลย เออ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 
เออคือบางทีเราดูแล้วแบบเอ้ยเหมือนไม่น่าอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมมันได้อะไรอย่างเงี้ยเออดังนั้นก็คืออย่าดูถูกตัวเองค่ะอย่าปิดโอกาสตัวเองยังไงเข้ามาคุยกันได้
ไม่น่ามั้ง ไม่น่าหรอกมั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ คือคำว่าไม่น่ามั้งที่น้องหมายถึงอ่ะคือบางทีอ่ะเรื่องอายุมันเรามันจะปึ้งมาในหัวเราเนาะเวลาเห็นคนที่โตมากๆแล้วอ่ะแล้วอันนี้มาทำอะไรคะออกมาเรียนฮะมันจะมีความแบบ
อืม ใช่ อืม ใช่
ฮะ
มีบางคนแบบเป็นป้าเป็นยายเราแล้วก็ยังมาเรียน
หรือดูแบบลุคแบบฮิปปี้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบฮะได้เหรอแสดงว่าจริงๆแล้วอ่ะทุนมันมีมากพอและเพียงพอ
ใช่อา ค่ะ
สำหรับทุกคนแต่โอเคมันก็มีเงื่อนไขใช่ไหมมีแบบว่าทุนแบบครบเต็มให้ทุกสิ่งทุกอย่างมี่แบบให้กึ่งหนึ่งแล้วก็จะต้องไปทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีกติกาของเขา
ใช่ อา ใช อา อะไรบ้างอามีเงื่อนไขของเขา ใช่ค่ะ
ดังนั้นนะคะใครที่สนใจทั้งในเรื่องของงานวิจัยก็ดีนะคะหรือว่าเรื่องของ global trend ต้องบอกแบบนี้เพราะเราคุยกันทั้งเรื่องของ
อืม
generation gap เรื่องของ sustainability เรื่องของอะไรใดๆต่างๆรวมถึงเรื่องทุนทั้งคนที่สนใจในการจะไปศึกษาต่อนะคะหรือว่าคนที่แบบเอ๊ะลูกหลานอะไรยังไงมีแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มช่องทางตรงไหนยังไงเนี่ย
ค่ะ อืม อ่า อืม
ก็สามารถมาปรึกษาได้
ได้มาเข้ามาคุยกันได้ค่ะ
แล้วเราก็จะมีในรายการเนี่ยนะคะก็จะเวียนเชิญคนมาพูดคุยประสบการณ์เป็นยังไงหลาย่ท่านน่าสนใจมากอย่างคอสตาริกาอย่างเงี้ยหรืออย่างอินโดอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ใช เออ
ซึ่งมันเป็นแบบ short term ด้วยนะปีนึง่
ใช ใช่
มีทั้งแบบสั้นแบบยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเอามาขยายเรื่อยๆแล้วก็ใครที่สนใจในหัวข้อไหนเนี่ยก็สามารถถามได้นะวันนี้มากันแบบสั้นๆนะคะมาคุยว่าเรามีอะไรบ้างลูกอีช่างเก็บเนี่ยเขาเก็บอะไรเขาไปเยอะเก็บขวดพลาสติกข้างทางเหรอ
ค่ะ อืม <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเก็บข้อมูลหลายอย่างเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะ เรื่องมีวันนี้นะที่จะคุยนะที่เราไกด์ไว้นะมีทั้งเรื่องมูเตลู
การลงทุน
เรื่องของความขัดแย้งต่างๆเรื่อ่งการลงทุนเรื่องอะไรสนใจเรื่องไหนเดี๋ยว
ใช
ปักหมุดเราไว้เลยค่ะกด Subscribe ช่องเราไว้ได้เลยรับรองว่ามีครบทุกอย่างแน่นอนวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนแบบสั้นๆนะคะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ